ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากมี ID เทพๆนะตัวดีๆนะ rank สูงๆ win rate สวยๆนะครับไว้เล่นนะครับผมในราคาเริ่มต้น50 บาทนะผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เลยนะครับผมเพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมนะผมรับประกันเลยนะฮะสำหรับใครที่แบบสนใจนะทักไปทางเพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูเซนอิตสึนั่นเองนะแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นของมูราดนะครับผมนะวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเป็นของฟอเรนนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะก็สำหรับเครดิตนะที่ผมเอามามันเป็น mod นะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะฮะก็โอเคเราไปดูการโจมตีปกติกันดีกว่าดูท่าว้าวก่อนท่าว้าวก็ปกติเลยนะครับผมนะเหมือนกับของมูราดเลยนะครับผมเนาะ เนี่ยเดี๋ยวก็ดูให้จบแล้วกัน นี่ประมาณนี้ โอเคอะตีปกติ ประมาณนี้นะครับผมนะก็น่าจะแบบปกติแหละนะครับผมนะของตัวเอ็นนิสึนะครับผมนะหรือว่าของมูราด โอเคเดี๋ยวไปลองดู skill กันดีกว่า โอเคอยู่นิ่งเพื่อน skill หนึ่งนะครับผมนะฮู้ มีร่างโอ้โหอะไรวะน่ะ มีร่างเงาฮะตอนหลับนะครับผมนะฮะโอ้โหนี่ครับผม แล้วก็หายไปก็จะมีแสงระเบิด skill 2ฮะ เฮียก็ ดูดีเปล่าวะไม่รู้อ่ะ เนี่ยจิ้มประมาณนี้ครับผม โอ้สไลด์ แต่ถ้าทำเร็วๆผมว่ามันน่าจะเหมือนในอนิเมะอยู่นะ แบบว่าสายฟ้าอะไรประมาณนี้เราไปดู skill 2ดีกว่านะครับผมเนาะ ก็เป็นการฟันปกตินะครับผมนะแบบ ไหนปะ ประมาณนี้ skill ulti เฮ้ย อ๋อมีนี่ครับผมนะรูปด้วยนะครับผมนะมีรูป และที่ผมรีวิวไปนะเพราะว่ามันภาพมันไม่ค่อยมีนะหรือว่าเขาเรียกร่างเงา ของมูราดก็ไม่มีด้วยนะครับผมนะเพราะว่าผมรีบนะครับผมไม่ใช่หรอกนะครับผมเนาะโอเค นี่ฮะโอ้โห โอ้โคตรเท่ ulti หุ้ย โอ้ ulti พวกมีรูปแบบของมูราดด้วยวะทุกคนทำไปเล่นไหม เนี่ยจิ้มแล้วก็ปุ๊บปุ๊บโอ้โหเฮียโคตรงงเลยนะอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ โหโคตรงงเลย เอาผม combo โอ้โห ประมาณนี้นะครับผมนะ <laughs> แต่ผมชอบตรงที่ว่า ulti มันมีอันนี้ด้วยวะของมูราดอะดูดิชงเชงชงเชง เออ มัวหมดแล้วกูอ่ะ โอ้โหว่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skin เซนอิตสึนะครับผมนะเป็นของฟอเรนนะครับผมเนาะ แต่ว่า เอาจะไม่มันมีท่าตายด้วยนี่เดี๋ยวผมไม่ได้รีวิวอ่ะเดี๋ยวผมลองดูดิ มันจะมีท่าตายด้วยนะ เอ้าโอ้โหมีเมื่อกี้แต่ว่าไม่ทันนะมันจะแบบนอนดิ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะ เดี๋ยวลองดู ผมชอบท่าทางมันมากเลยวะ แบบว่าท่าเตรียมพร้อมรบตลอดเวลา แต่มันมีท่าตายนะเมื่อกี้เหมือนมันจะนอนดิ้นอะแต่ว่าโหมดนี้เวลาตายปุ๊บมันจะแป๊บเดียวดิ โอเค มาลองดูว่าฟอร์เรมมันจะแรงแค่ไหน ให้เทนออกของกัน โอเค โอ้ โหแรงเอาเรื่องอันนี้ขี้แม่งเลยฟอร์เรนแม่งแรงจังวะผมว่ามี เดี๋ยวผมจะลองออกแบบแทงดู เอาจากก่อนเหลือมาอันหนึ่งก็แล้วกันมา อ่ะประมาณนี้ลองดูว่าแทงล้วน หรือว่าฟอร์เรนมันจะแรงวะ มันก็มี true damage อะมันก็แรงอยู่นะเนี่ยเอาไม่เล่นไป ดูดิ เหี้ย ใครลำโหดโหดโหแม่งน่าจะเป็นตัวที่โกงที่สุดมันมีตัวอะไรเอาลงบ้างแหละถ้าใครแบบลำเก่งๆถ้าไปเจอแบบตัวล็อกอะ ไอ้ขนาดออกแบบถ่ายแท้งหมดเลยนะ แต่มันก็ไม่ค่อยแรงแล้วอะ แต่มันก็ โอ้โหวันติไอ้เหี้ยทำไมกูลำไม่ติดสักทีวะกูไอ้ผมอยากแบบ ลำแบบโหดๆอะทำไงอะ โอเคปุ๊บปุ๊บ โอ้ยแค่เปิดมาก็ตกละไม่เป็นไร โอ้โห มันลำยากเอาเรื่องเหมือนกันนะนี่ฟอร์เรนอะ ขนาดมายืนนิ่งๆอะนี่ขนาดบอดยืนนิ่งๆอะ โอ้โห นี่กูยังต้องเดินเก็บดอกอยู่เลย โอ้โห คือในคอมมันบังคับแบบอันนี้ไม่ได้ไงคือมันบังคับแบบว่า ไปที่ทางที่ดอกไม้มันตกไม่ได้อะเห็นปะ เนี่ยคือมันเดินได้แค่สี่มุมอะ เนี่ยซ้ายขวาบนล่างเนี่ยถ้าจะเดินแบบเฉียงก็ต้องกดพร้อมกันเนี่ยมันไปได้แค่8ทิศอะ มันจะไปแบบว่าประมาณมุมนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยงั้นมันจะไปอย่างงี้มุมนี้ไปไม่ได้เห็นปะมันเข้าได้ยากกว่านะในคอมผมรู้สึกอะ เดี๋ยวดู เฮ้ย เฮ้ยพลาด โอ้โห โอเคนะว่าผมว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็พามาดูเฉยๆเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหพลาดอีกอะ ใครสังเกตดูช่องผมแล้วผมตัวช่องผมจะแทบไม่จับฟอร์เรนเลยนะ โอ้ยเฮ้ยเริ่มพิ้วเริ่มพิ้วโอ้โหเริ่มพิ้วเริ่มพิ้วทำไปเล่นไป โอ้ทำไปเล่นนะฮะ ไอ้ขนาดยืนนิ่งๆแล้วถ้าเจอแบบคนเดินนี่ น่าจะยาก โอ้ยยังเดินเก็บดอกอยู่เลย โหของมันถึกอย่างวะ โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมบาย หมดละไม่ได้มีอะไรละ <laughs>